ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเค ตอนนี้อยู่เกม Drive X นะครับผมเกมแนวขับรถที่ภาพค่อนข้างสวยนะจริงๆเกมมันชื่อ Drive csx นะครับเกมนี้ ก็แนะนำให้ลองเล่นดูนะมันพิมพ์ให้ผมเนี่ย ผมซื้อไปได้แต่ว่ามันใช้ได้ทุกคันนะเกมเนี้ย เกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยสมจริงมากเนี่ยปรับเป็น ultra แล้วนะครับ แล้วก็มีกราฟงกราฟิกอะไรปรับประมาณเนี้ยเออเขาที่คือคูณสี่คูณแปด โอเค shadow โอเคปรับประมาณนี้เนาะแล้วเรามาลองเล่นกันดูนะครับแบบ free roam คือการขับอิสระ อันนี้เป็นการเล่นด่าน parkour นะครับผมไม่ใช่ parkour เมื่อการเล่นด่านอะ ผมจะเป็น free roam ให้ดูก่อนนะครับ map มีสี่ map นะครับผมแต่ละ map ก็จะมีแยกกันไปอีกนะซึ่งผมจะเลือกแบบนี้เนาะมันก็จะมีให้เราเลือกสถานที่ ผมจะเอาริมน้ำนี้แล้วกัน นะครับโคตรดี โอเคเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมดูให้ภาพนะครับนี่ภาพในเกมเนาะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนรถได้นะครับในรถในเกมก็มีเยอะมากเลยนะประมาณนี้นะครับโคตรเยอะ <laughs> แล้วก็สามารถแต่งได้ด้วยนะครับผมผมจะเอาคันที่ไม่เคยเล่นแล้วกัน เอ่อคันไหนที่ไม่เคยเล่น เพราะว่าคันเราจะมีคันที่ผมไม่เคยเล่นคือคันนี้อ่ะคันนี้นะ แล้วก็สามารถกดตรงนี้เพื่อแต่งได้นะครับเนี่ยมันก็จะให้เรา edit car ได้ อย่าบอกนะว่าอ่านึกว่าโฆษณาขึ้นนะ <laughs> โอ้หมุนหมุนหมุนอ่า body ตัวนี้แต่งได้นะครับผมแล้วก็มี wheels ล้อนะครับผมมีล้อแต่งได้ด้วย นะครับ อันนี้จะเป็น resin ก็คือเป็นแล้วก็อันนี้เป็นดีเซลคือเป็น skin นะใส่ใส่แบบอนิเมะได้นะโคตรสวยนี่ ไหน สวยนะฮะ มีอะไรอีกไหมเนี่ยนอกจากอนิเมะ เอ บี ซี นี่มาจากไหนเยอะวะเนี่ย เดี๋ยวนะถ้ามันเป็น เอ บี ซี วะเนี่ย ผมไม่อยากได้ เอ บี ซี อ่ะผมกดออก ออกก่อนเลย อ๋อเมื่อกี้ผมกดผิดไปกด เอ บี ซี นะ นี่ก็จะเป็นนี่สวยนะ หมุนได้นี่ นี่ครับนี่เป็นลายอนิเมะของเราเราเซฟไว้เลยนะครับแล้วก็ไปขับเล่นกันนะ ที่คือ ลองโหลดแป๊บนึงนะเอ้า อ่าเดี๋ยวรอโฆษณาขึ้นนะผมก็เจอกันนะเดี๋ยวรอโฆษณา โอเค กลับมาสัตว์รถของเรานี่เอาที่แต่งไปเมื่อกี้อยู่ไหนอะเอานี่เอาเมื่อกี้ผมไปกดเคลียร์ออกเหรอเอาไม่มีแค่ skin เดียว มาแค่อันเดียวนะไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเรา cap ไว้ก่อนแบบนี้พอเราขับให้ดู ขับลงน้ำมันจะกระตุกปะวะโอ้โหน่าจะไม่เหลือเออได้อยู่ เฮ้ยเราจะลองโอ้โหรถประตูประตูเปิดเลยฮะตอนนี้ ปรับมุมกล้องหน่อยดิมุมกล้องมาซื้อว่าเออกล้องนี้หน่อย ประตูเปิดไม่ได้แล้วฮะ <laughs> ประตูน่าจะพังไปแล้วฮะตอนนี้ปิดไม่ได้แล้วฮะ โอ้รถแรงมากเลยว่ะอู้ เฮ้ยรถพังเลยแหละไหมผมชอบมากเลยว่ามันจะมี detail นะเวลาเราขับรถเนี่ยเรารถแบบเสียได้รับ damage เนี่ย นะมันจะมีความเสียหายแล้วก็ไปซ่อม เนี่ยแล้วก็จะมีเอ็กซเรย์บอกได้ว่ารถเราเป็นอะไรตรงไหนเนี่ยมันจะมีบอกว่าตรงไหนเสียตรงไหนอะไรยังไง เนี่ยก็จะมีจุด แบบสรีระอะไรที่จะบอกโอ้โหพังหมดแล้วที่หาย ใช่ไหมมันก็จะมีรถว่ารถเราพังตรงไหนบ้างนะเนี่ยโอ้โห เละอะไรรถเรา เบรกก่อนดิ เบรกก่อนดิ อ่ะมาดูเอ็กซเรย์นะว่ารถเรา <laughs> ตอนนี้อยู่ระเบิดแล้วไม่ไม่ระเบิดก็บุญแล้วนะแบนเป็น แบนเป็นโรตีเลยนะตอนนี้ กดตีนั้นไปซ่อมไปว่าอ่ะกดตีนี้มันจะซ่อมแล้วก็โฆษณาขึ้นเหมือนเดิมแล้วนะให้ปิดเน็ตเล่นนะผมก็ประมาณนี้นะคือเกมนี้ใครอยากลองเล่นก็ลิงก์อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมที่นี่ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย